รัฐมนตรีหญิงเหล็กตอนที่ 42 บทประพันธ์ของท่านอาจารย์สิงขร วงค์จิตติมา หัวหน้าคนร้ายที่ชื่อเทพ ไม่ฟังเสียงอีกต่อไปแล้วสลัดเสื้อผ้ากับกางเกงของมันออกจนหมดไม่มีอะไรเหลือหรอ เอกสารที่โยนให้ราตรีเซ็นเวลานี้ปลิวว่อนไม่สนอะไรอีกต่อไปแล้ว ราตรีหลับตาลงด้วยความอดสูและคิดว่าเป็นวิธีที่จะยืดเวลาออกไปได้สักระยะก็ยังดีแม้จะถูกข่มขืนและขยะแขยงที่สุดในชีวิต เดี๋ยวก่อนนะพี่หล่อนเบรกความหื่นกระหายของ เทพ แจ๊ข้าทำอะไรบอกมาสิข้าทนไม่ไหวแล้ว ก็เองสวยอย่างนี้ดูสิสวยไปซะทุกอย่างอย่ากระดังฟ้ายังอายเลยนะพี่จะบอกให้ มันพูดเสียงกระเส่าแล้วพูดอย่างกับว่ามันเคยเห็นนางฟ้ายังไงอย่างนั้นแหละ ราตรี ใช้มือทั้งสองข้างยันหน้าอกมันไว้แต่แรก พี่ก็ต้องเร้าลมฉันก่อนสิจ๊ะ ฉันอยากมีความสุขเหมือนกันพี่เอาเปรียบฉันสิ มันคุกหน้าลงทันทีอุ๊ยเดี๋ยวก่อนเทพ เงยหน้าขึ้นอีกอะไรอีกละจ๊ะ ฉันเนี่ย ชอบผู้ชายอุ้มนะมีความสุขดีไม่เชื่อพี่ลองอุ้มฉันดูสิ อ้อเหรอมันทำตามอย่างว่าง่าย เพราะลุ่มหลงเรือนร่าง ที่หาที่ติไม่ได้นั้น สุดแท้แต่ราตรีจะบอกให้มันทำอะไร แล้วมันเองก็มีน้ำอดน้ำทนเหลือหลายทั้งที่มันก็เต็มที่อยู่แล้ว ที่แท้ราตรีเองทำทุกวิถีทางที่จะถ่วงเวลามันให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ เทพอุ้มร่างนั้นขยับไปมาจูบตรงนู้นทีตรงนี้ทีอย่างใจเย็นที่สุด และมีอารมณ์สุดๆหล่อนเล่นตามน้ำแต่ในใจกลับพึมพำเฮ้ย ไม่มีใครมาช่วยเราเลยเหรอแล้วเราจะถ่วงเวลาไปก็คงมีประโยชน์แล้วสินะ แล้วแต่เวรกรรมกันแล้วกัน วายร้าย ไม่สนใจว่าร่างงามที่มันอุ้มคลอเคลียจะร้องไห้เสียใจอย่างไร มันรีบวางร่างงามอารามนั้นลงกับพื้นจะลงมือข่มขืนทันที โอ้ย เทพล้อออกมากระเด็นผางทันทีชนเอาฝากระดานเสียงดังสนั่น เลือดกระฉูดออกมาจากหน้าผาก อานนท์ คุณลาตรี เขารีบดึงร่างงามนั้นขึ้นมาแล้วกอดเข้าไปแน่นร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยคุณมาทันเวลาพอดีเลยฉันกลัวเหลือเกินทำใจดีไว้นะคุณปลอดภัยแล้วครับอานนท์เผลอลูบหลังเปลือยเปล่าเพื่อปลอบโยน แล้วมนุษย์คณะก็รีบหันหลังให้นุ่งผ้าเร็วสิครับ ฝ่ายวายร้ายเทพชักแงกๆอยู่ตรงนั้นไม่ตายก็เลี้ยงมาโตเพราะเจอไม้หน้าสามเข้าไปเต็มหน้าผาก เมื่อราตรีสวมเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วอานนท์จูงแขนลงจากเรือนไปรวดเร็ว พบสถิตดูต้นทางอยู่ปรากฏว่าวายร้ายทั้งสองหลับยาวอยู่เชิงบันไดนั่นเอง มันคงแอบมองเพลินเลยโดนอานนท์กับสถิตทุบท้ายทอยจนเลือดกลบทั้งคู่ ทั้งสามวิ่งออกมาจากสวนลิ้นจี่นั้นแล้วรีบไปขึ้นรถปิกอัพของอานนท์ซึ่งจอดซุ่มอยู่ข้างนอกเคลื่อนออกอย่างรวดเร็วเพื่อกลับเข้าไปในเมือง ราตรีร้องไห้กระซิกกระซิกซบหน้ากระไหล่ของอานนท์ นี่นะมาช้านิดเดียวฉันก็ถูกพวกมันรุมข่มขืนฉันอยากจะฆ่าคุณประจักษ์ศิลป์นะ นี่คุณ รู้เหรือว่าเป็นด็อกเตอร์นะ ต้องเป็นเขาแน่นอนค่ะ ตอบพร้อมกับเสียงสะอื้น ผมขอร้องคุณอย่างหนึ่งได้ไหมคะ ละเว้นชีวิตด็อกเตอร์ประจักษ์ศิลป์ไว้ชั่วคราวก่อนได้ไหม อย่าเพิ่งไปแตะต้องอะไรทั้งนั้น ถ้าเราไม่ฆ่ามันแล้วมันจะไม่ฆ่าฉันเลยคะ คุณราตรีกลับไปอยู่ที่สำนักงานหรือไม่ก็บ้านที่แม่จางก่อนนะ ฉันจะไปกับพวกคุณ ฉันไม่ทิ้งเรื่องกันมงหรอกค่ะ ถ้ามีอะไรเนี่ยเดี๋ยวพวกผมไปตามหาคุณที่นั่นไม่อะ ฉันก็ฝากผีฝากไข้ไว้พวกคุณ ฉันตกอยู่อันตรายพาฉันไปด้วยนะอานนท์ อ่ะก็ได้ครับ ฉันขอบใจคุณมากนะ แต่คุณบอกฉันได้หรือยังว่าคุณรู้ได้อย่างไรว่าฉันถูกพวกมันจับมาขังไว้ที่นี่ ก็อ่อนไงคุณหมายว่าไงคะ ครับอ่อนก็คืออ่อนนั่นแหละ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงรู้เห็นเป็นใจกับเรื่องนี้100% ถ้าอย่างนั้นก็คงเอาไว้ไม่ได้แล้วสินะ ราตรีเสียงเครียดใบหน้าทะมึงถึง แต่ว่าคุณราตรีอย่าลืมนะครับถ้าอ่อนเนี่ยมันไม่ได้มีนิสัยเห็นแก่ตัวแล้วก็เห็นเงินแบบนี้คุณอาจจะไม่รอดนะ เพราะงั้นผมว่าควรจะเลี้ยงไว้อีกสักหนึ่งระยะหนึ่งก่อนอาจจะได้ประโยชน์อะไร ก็ได้ราตรีถอนหายใจหนักหน่วง ฮะ3 ครั้งแล้วนะคะ ก็เอาเถอะค่ะในเมื่อคุณพูดมาแบบนี้ฉันก็ไม่ขัด นี่ตกลงคุณจะไปพบผมทุกที่ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอแวะสำนักงานรับอ่อนไปด้วยนะ คุณเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ซะเดี๋ยวเราไปลุยงานกันเลย ราตรีเตรียมคำถามที่จะซักต้องอดใจไว้มากมาย เช่นใครเป็นผู้จ้างวานและจับตัวหล่อนในครั้งนี้3 คนนั้นเป็นใครบ้านช่องอยู่ที่ไหนได้ค่าจ้างเท่าไหร่ คนจ้างวานต้องการอะไรและทำไมถึงยอมบอกกับอานนท์ คำถามทั้งหมดต้องถามวันนี้ให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย กระทั่งอานนท์นำรถมาจอดที่หน้าร้านเสริมสวยราตรี ซึ่งเป็นจุดนัดพบ อ่อนผู้กำลังหนีการตามล่าโดยที่อานนท์ไม่บอกกับอ่อนว่าเกี่ยวข้องอะไรกับพลโทวิชาญ เพราะกลัวจะกระทบชื่อเสียงของพ่อตัวเองโดยบอกอ่อนว่าตนเป็นคนรับโทรศัพท์รับปลอมเสียงเป็นพลโทวิชาญ เพื่ออยากรู้ว่าอ่อนมีเรื่องอะไรจะปรึกษา แม้จะเสียมารยาทก็ยอมหนุ่มสาวทั้งสองรีบเข้าไปในร้านเสริมสวย โดยเข้าประตูด้านหลัง เนื่องจากราตรีนั้นยังอยู่ในชุดนอนในวันวาน คุณราตรีนิ่มซึ่งควบคุมดูแลร้านอยู่ผวาเข้ามาด้วยสีหน้าคล้ายตกใจมีอะไรเหรอพี่นิ่ม ราตรีถามเสียงรัว คุณราตรีเนี่ยมาช้าไปแล้วคะอ่อนถูกผู้ชายสองคนโปะยาสลบพาออกทางเนี้ยแล้วขึ้นรถไปแล้วไม่รู้ไปทางไหนอ่ะมันขู่ว่าห้ามให้บอกใครทั้งนั้น ไม่ฉะนั้นแล้วมันจะกลับมาปาดคอข้าเจ้า นิ่มหลุดเสียงตะกุกตะกักออกมา นี่เราไปช้าไปซะแล้ว คุณราตรีอ่อนคงถูกพวกมันพาไปค่ายปิดปากแล้วละโธ่เลยไม่รู้เลยว่าใครอะไรเป็นอะไร หล่อนซบหน้าลงกับฝ่ามือคล้ายเหนื่อยสุดชีวิต พี่นิ่มไปหาเสื้อกับกางเกงให้คุณราตรีทีนะแล้วเอาขึ้นไปใช้ชั้นบนด้วย นี่เกิดอะไรขึ้นเหรอเจ้าคะ นิ่มถามทันที เรื่องมันยาวนะ ไว้ว่างๆเราจะเล่าให้ฟังนะไปจัดการตามที่ผมสั่งเถอะ นิ่มเพ่นออกมาจากร้านสถิตเข้าประตูหลัง นอนปลอดภัยแล้วล่ะเร็วหน่อย อยู่ที่นี่ไม่ค่อยจะเข้าท่าละ คือออกไปดูข้างนอกนะเดี๋ยวฉันกับราตรีจะออกไปจากที่นี่เร็วๆนี้แหละ อานนท์เข้ามาแตะไหล่ราตรีเบาๆหล่อนเงยหน้าจากการซบหน้าลงฝ่ามือ สายตาอ่อนล้าระคนหวาดหวั่นขึ้นข้างบนเถอะครับ แล้วก็อาบน้ำอาบท่าซะจะได้สดชื่น เสื้อผ้ามาเนี่ยก็ได้ใส่แล้วแล้วก็จากไปที่กันนะ เขาต้องประคองหล่อน คล้ายสิ้นเรี่ยวแรงจริงๆยิ่งต้องขึ้นบันไดข้างบนด้วยเรี่ยวแรงยิ่งหมดเพราะอาหารตกถึงท้องเพียงนิดหน่อยเท่านั้น ประกอบกับด้านกำลังใจอ่อนแอสุดขีดเขาต้องออกแรงประคองราตรีหล่อนเองแทบไม่มีแรงเดินซะด้วย ไหวไหมคุณฉันหมดแรงแล้วล่ะค่ะว่าแล้วก็ทรุดลงไปทันทีอานนท์คว้าสองเปียกไว้แล้วแล้วอุ้มไปยังเตียงบนห้องนอน ซึ่งหล่อนเคยมานอนเมื่อครั้งตั้งร้านใหม่ๆ คุณเอาน้ำเถอะครับจะได้สดชื่นเดี๋ยวเราต้องไปกันแล้วนะ อยู่ที่นี่ได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวจะเป็นเป้าให้ฝ่ายนั้น เข้ามาฆ่าเราต่างหาก ค่ะ คุณช่วยฉันหน่อยนะคะฉันบอกเลยจริงๆนะคะอานนท์ อานนท์ต้องช่วยแกะเสื้อแสงให้จากนั้นต้องประคองเข้าห้องน้ำแล้วหันหลังกลับ เขาไม่พูดอะไรและปิดประตูห้องน้ำด้วย จากนั้นก็เดินมานั่งที่เก้าอี้หน้าโต๊ะเครื่องแป้งเสียงน้ำดังซูซ่าภายในห้องน้ำเดี๋ยวเดียวเท่านั้นเรือนร่างงามที่หามิติไม่ได้ก็ออกมาจากห้องน้ำโดยใช้ผ้าขนหนูปิดส่วนล่างส่วนบนนั้นใช้มือปกปิดไว้ ถึงไม่ค่อยจะมิดชิดนัก อานนท์เสื้อผ้ามาแล้วยังยังครับบอกพร้อมกับพยายามเดินหน้าไปทางอื่น ราตรีทิ้งตัวลงที่นอนพร้อมไม่รู้ว่าจะอยู่ท่วงท่าใดยืนก็อาล้าอาราม เลยคว่ำหน้าปล่อยให้หลังเปลือยตะโพกงอนงามมีเพียงผ้าขนหนูผืนเล็กปิดบังไว้ ช่วงขาขาวอวบสนิทราวกับสลักเสลาจากงาช้าง อานนท์หันมาทางนี้บ้างสินี่จะรังเกียจฉันไม่ถึงไหนฉันปวดเมื่อยไปทั้งตัวแล้วนะ บามหลอดมีไหมล่ะครับในห้อง ถ้ามีเดี๋ยวผมจะนวดให้ ดูเหมือนจะอยู่ในลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้งนั่นแหละ แต่ว่ายังไม่รู้ว่ามันมีอยู่หรือเปล่านะ อานนท์ดึงลิ้นชักออกมาทันที คว้าบามหลอดสีเหลืองออกมาขยับไปชิดขอบเตียง แล้วคุณจะให้ผมนวดตรงไหนอะนวดตรงบั้นเอวค่ะ นอนนานเกินไปหัวไหล่สองข้างด้วยมันจะระบมเพราะมันกระแทกอะไรสักอย่างอะ ถ้างั้นคุณนอนคว่ำนะอย่าขยับเดี๋ยวผมจะนวดให้ ราตรีไม่โต้ตอบใดๆนอนคว่ำหน้านิ่งสนิท เขาป้ายยาที่สะบักและสองหัวไหล่และนวดคลึงเบาๆเน้นน้ำหนักนิ้วลงไปเป็นบางแห่ง ลาดลงไปตามเอวที่คอดกิ่วขาวผุดพองราวหยวกกล้วยชั้นใน ผ้าเช็ดตัวคุณจะดึงออกก็ได้นะถ้าเกิดว่ามันทำให้คุณไม่สะดวกอะ ไม่ต้องก็ได้ครับ บอกห้นๆอย่างไม่ยินดีร้าย ทั้งที่เลือนลางนั้นอยู่ห่างแค่ไม่ถึงศอกอานนท์นวดนวดคลึงไปเรื่อยๆแต่ต้องชะงักมือเมื่อราตรีบอกพอแล้วเราจะหายปวดเมื่อยแล้วเนี่ย หน้าขาก็ปวดจนทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ฉันจะพลิกแล้วนะ ผมว่าให้พี่นิ่มมานวดให้กันแล้วกันนะ ผมคงช่วยได้เท่านี้ ว่าแล้วก็เดินไปยืนที่หน้าต่างไม่ยอมหันหลังมา มองประติมากรรมชิ้นงามนั้นแม้แต่น้อย ราตรีลุกขึ้นนั่งขอบเตียงคว้าผ้าคลุมเตียงมาพับให้เล็กลงแล้วคลุมร่างกายให้มิดชิด เอ่ยเสียงผิดปกติหันมาเถอะค่ะ รับรองว่าไม่มี อุจจาระในตาเห็นอีกแล้วล่ะ เขายังคงอยู่ในลักษณะท่วงท่าเดิมไม่ยอมหันมาแต่เอ่ยเสียงกังวานนุ่มทุ้ม ผมขอร้องอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม พูดมาสิคะ ถ้าเกิดว่าจับไม่มั่นคันไม่ตายเนี่ย ให้คุณเฉยๆไว้นะ จนกว่าจะแน่ใจ100%คุณหมายถึงผู้จ้างวานจับดิฉันไปขังที่สวนลิ้นจี่เหรอคะ ครับใช่ฉันจะทำตามที่คุณแนะนำความจริงก็ควรเป็นอย่างนั้นแหละ เหมือนภาษิตจีนเขาว่าอยู่ แหวกหญ้าให้งูตื่นน่ะ อานนท์ลุกไปเปิดประตูแล้วเดินออกข้างนอกเมื่อนิ่มหอบเสื้อผ้าที่ซื้อมาเอี่ยมเข้ามาในห้องนั้น คุณลตีเจ้าขา ข้าเจ้าไม่รู้ว่าเสื้อกางเกงยีนพวกนี้คุณลตีจะใส่ได้หรือเปล่ารีบซื้อเพราะว่าคุณอานนท์เร่งนะ ราตรีไม่พูดอะไรสลัดผ้าเช็ดตัวผืนเดียวที่คลุมส่วนล่างอยู่กระเด็นไปที่กลางห้องยืนขึ้นด้วยเรือนร่างที่งามเกินพรรณนานิ่มตาเบิกกว้างจ้องมองเรือนร่างของนายสาวตาไม่กระพริบ นี่พี่นิ่มมองอะไรกันนักหนาเนี่ย ขยับเข้ามาคว้ากางเกงในสีแดงให้โอ๊ยคนราตรีนี่หุ่นสวยขนาดนั้นนะเจ้าคะ ข้าเจ้าไม่เคยเห็นใครสวยเท่านี้มาก่อนเลย ไม่เคยเห็นได้ไงแล้วก็พวกนางงามที่ถ่ายทอดในทีวียังไงล่ะโอ๊ยพวกนั้นน่ะขาวยาวมากเกินไปเจ้า แต่ของคุณราตรีเนี่ยกำลังพอดีไม่สูงไม่เตี้ยจนเกินไปนี่ไม่ต้องพูดมากเลยพี่นิ่มเอายกทรงให้ฉันลองใส่ดูสิ อกฉัน36นะ ราตรี คว้าส่วนบนส่วนล่างมาสวมใส่และหยิบกางเกงยีนใหม่เอี่ยมพร้อมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีชมพูตัวโคร่งพับแขนแบบม้วนไม่ค่อยเป็นระเบียบ ตามสมัยนิยมชายเสื้อปล่อยร่มด้วย อ่อนมันพูดอะไรพี่นิ่มฟังบ้างหรือเปล่าจ๊ะ ถามพร้อมกับหันไปจัดการกับใบหน้า มันไม่ยอมพูดอะไรเจ้าค่ะ ข้าเจ้าถามอะไรมันก็ไม่ยอมบอกแต่ถ้าทางมันร้อนรนมากมันคล้ายๆหนีใครมาอย่างนั้นนะเจ้าค่ะ แล้วผู้ชายสองคนที่มาจับมันไปเนี่ย พี่นิ่มเคยเห็นหน้ามันมาก่อนไหม นี่ไปเคยเห็นแล้วนะเจ้าค่ะ แล้วท่าทางเขาเป็นไงบ้างล่ะโอ๊ยท่าทางเอาเรื่องเลยเจ้าไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งนั้น โปะยาสลบแล้วพาขึ้นรถไปเลย ข้าเจ้าไม่ทันได้เห็นลูกค้าที่มาทำผมก็ไม่ทันได้เห็น แต่ว่ามันชี้หน้าข้าเจ้าว่าไม่ให้บอกใครไม่อย่างนั้นมันจะมาปาดคอ พี่นิ่มระวังตัวบ้างนะ จะไปไหนมาไหนก็ต้องดูให้ดี ฮะคนราตรีก็ตกอยู่อันตรายแบบนี้ข้าเจ้าก็อดห่วงไม่ได้ เอาล่ะ ถ้ามันจะถึงคราวตายมันก็ตายเองล่ะ ถึงมีปีกมันก็หนีไม่พ้นหรอก ต่อไปนี้พี่นิ่มมาคอยรับโทรศัพท์จากฉันคนเดียวเท่านั้นนะ ฉันจะไม่ปรากฏตัวที่ไหนนานๆอีกแล้ว คงเข้าใจที่ฉันพูดนะเข้าใจเจ้าค่ะ แล้วโมนล่ะเรียนหนังสือเป็นไงบ้าง ก็ดีขึ้นไม่มีปัญหาอะไร เจ้าบอกโมนให้ตั้งใจเรียนนะ ฉันจะส่งให้เรียนสูงส่ง จะไม่ให้ยากจนในภายภาคหน้าเลยนะ แล้วถ้ามนอยากได้อะไรอยากกินอะไรเนี่ยก็ซื้อไปเลยนะ ไม่ต้องปล่อยให้ตัวเองและมนอดอยากเข้าใจไหม ราตรีบอกพร้อมกับเพ่นออกไปหาเขาซึ่งรออยู่นอกห้อง ตะวันเคลื่อนขึ้นเรื่อยๆทางขอบฟ้าด้านทิศบุรพา แต่ภายในบ้านทรงโบราณหลังนี้ยังขมุกขมัวอยู่เด็กสาวผู้น่าสงสาร ซึ่งถูกใส่ตรวนที่ข้อเท้าขวาต้องรีบตื่นนอนและยกลูกตุ้มเหล็กหนักอึ้ง หล่อนรีบเปิดไฟที่ห้องโถงใหญ่และห้องครัวแล้วล้างหน้าแปรงฟัน จากนั้นเข้าครัวทำข้าวต้มทรงเครื่อง ซึ่งเป็นอาหารเช้าตามรายการที่ขึ้นกระดานวันนี้ ทำข้าวต้มทรงเครื่องเสร็จต้องผวาไปเตรียมแปรงฟันใส่ยาสีฟันพร้อมกันถึง4แปรง วางลงในขันน้ำทั้ง4เรียงไว้ที่ขอบอ่างแล้วผวามาขัดรองเท้าหนังสีดำ4คู่ด้วยกัน ผู้ใหญ่ชายหนึ่งผู้ใหญ่หญิงหนึ่งเด็กชายหนึ่งและเด็กหญิงหนึ่ง หล่อน โยกโยไปไหนไม่ได้ก็ต้องหิ้วลูกตุ้มเหล็กไปด้วย หลังจากที่ขัดรองเท้าหนังสีดำยังไม่ทันเสร็จดี อาจารย์มยุรีก็ตื่นขึ้นมาเปิดประตูห้องนอนเพราะนอนที่ชั้นล่าง ใหญ่แก้วเหาะค่ะ อาจารย์มีอะไรใช้หนูหรอคะ ถามเสียงสั่นสะท้านบ่งบอกถึงความกลัว วันนี้ฉันจะเลยไปงานแต่งแกเอาชุดไหมไทยมารีดหน่อยสิค่ะ รับคำแล้วเร่งขัดรองเท้าหนังจากนั้นก็หิ้วลูกตุ้มเหล็ก ตีเสื้อผ้าดึงเอาชุดไหมไทยสีสวย ที่อาจารย์มยุรี ต้องการใส่ออกมาทำการรีดในทันทีทันใดโดยไม่รอช้า มยุรีเข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วออกมาที่โต๊ะรีดผ้าต้องตาเบิกกว้าง และแผดเสียงดังคับห้อง ตะไลอีผีไตหงหักคอชุดใหม่กูอยู่ไม่ได้ยังไงเนี่ยเฮ้ราคาทั้ง 3-4 พัน อาจารย์คะหนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ นี่มึงตาบอดได้ไงเนี่ย อีเวนอาจารย์มยุรีคว้าเตารีดร้อนๆนาบเข้าที่ใบหน้าของแก้วด้วยความโมโหจัดโอ้ยเจ็บหนูกลัวแล้วแก้วล้มลงดิ้นปัดๆมือกลุ่มที่ซี่แก้มด้านซ้ายมือมยุรีตามเข้ามาประชิดยกเท้ากระทืบยอดอกอีกโอ้ยหนูกลัวแล้วจ้า ร้องเสียงโหยหวน เดือน ซึ่งนอนอีกห้องได้ยินเสียงร้องของแก้วก็เผ่นเข้ามา มยุรีใช้มือตบเข้าเป็นแก้มสุดแรงอีห่าแม่งสึกแหกปากร้องได้ อาจารย์ครับมันทำอะไรผิดอะ เรืองถามพร้อมใช้มือขวาปิดปากแก้วไม่ให้ร้องขึ้นมาอีกเธอดูสิเรือง มันทำเตารีดไหม้ชุดไหมไทยของฉันราคาตั้ง 3-4 พันอะ ที่ฉันจะต้องใส่ไปงานแต่งด้วย โอ๊ยอ่านมาสักทีดีไม่ได้เรืองได้เลยครับ เรืองหันไปจิกผมของแก้วขึ้นมากระชากขึ้นแล้วตบสุดแรง โอ๊ย อีห่ารีดผ้าไม่รู้กี่ร้อยครั้งเสือกทำเตารีดไหม้อยู่อีกโอ๊ยหนูกลัวแล้วจ้าจะไม่ทำไหม้อีกแล้ว ไอ้เหลือง ง้างเท้าหมายจะเตะที่สีข้างของแก้วซ้ำอีก เฮ้ยหยุดนะ ไอ้เหลืองได้ยินเสียงกระหึ่มดังขึ้นที่ประตูเรืองกับอาจารย์มยุรีหันขวับต้องตกใจแทบสิ้นสติ ตาเบิกกว้างพอๆกับไข่ห่าน ท่านนายอำเภอ เป็นนายอำเภอเมืองนั่นเอง ที่ด้านหลังของท่านมีทั้งปลัดอำเภอและสารวัตรใหญ่ในเครื่องแบบอีกหลายคน อานนท์สถิตและราตรี วิ่งเข้าไปหาสาวเคราะห์ร้ายที่ถูกใส่โซ่ตรวนเอาไว้แก้วแก้วใช่ไหมจำพี่ได้หรือเปล่าราตรีผวาเข้าไปหา พี่ราตรีทั้งสองกอดกันกลมดิแก้วร้องไห้สะอึกสะอื้น อานนท์กับสถิต รวบตัวเหลืองและผลักสุดแรงจนมันล้มกลิ้งไปกองแทบเท้า ของท่านนายอำเภอและสารวัตรใหญ่ อาจารย์มยุรี มือไม้สั่นนี่อะไรกันนะเข้ามาได้ยังไงเนี่ย คุณไพศาลตื่นมาแล้วมีคนบุกรุกบ้านเรา ปลัดอาวุโส อำเภอเมืองลุกขึ้นด้วยอาการงัวเงียและต้องตาเหลือกเมื่อเห็นภาพตรงหน้าที่ห้องโถงใหญ่คล้ายจะฝันไปทว่าเป็นฝันร้ายและเป็นฝันร้ายที่เป็นจริงด้วย นายอำเภอเมืองสารวัตรใหญ่กองเมืองที่ร่วมงานกันทุกวัน ตำรวจอีกหลายนายเต็มพืชไปหมด ภาพถัดไปคือแก้วกับสาวสวยคนหนึ่งกอดกันกลมดิกแก้วร้องไห้สะอึกสะอื้น และที่ทำให้ปลัดอาวุโสไพศาลใจเต้นโครมครามไปกว่านั้นคืออานนท์กับสถิตซึ่งนั่งดื่มเหล้ากับเขาในฐานะผู้ร่วมหุ้นส่วนในกิจการครบวงจรเกี่ยวกับปืนผาหน้าไม้วันนี้ก็มาด้วย ทำไมมาด้วยในเช้าวันนี้ นี่ท่านนายอำเภอมีอะไรเหรอครับ แล้วทำไมท่านถึงได้มาบ้านผมได้ ถามออกไปโดยอัตโนมัตินายอำเภอเมืองหน้าตื่นคุณไพศาลคุณทำแบบนี้อย่างไร ผมเสียใจมากคุณเนี่ยไปถึงนักปกครองท้องถิ่นระดับสูง แต่มาหน่วงเหนี่ยวกักขังและทำทารุณกรรมต่อผู้อื่นซะเองผมเสียใจ ท่านเข้าใจผิดแล้วครับผมไม่ได้ทำอะไรก็นั่นไงนางสาวแก้วคนนี้ถูกใส่โซ่ตรวน ทำไมหน่วงเหนี่ยวกักขังก็แล้วจะเรียกว่าอะไร เชิญสารวัตรใหญ่แจ้งข้อหาสิครับ ปลัดอาวุโสไพศาลผวาเข้าไปหาแก้วแต่ราตรีเอาตัวบังไว้ผู้หญิงคนนี้วิกลจริตนะครับ ทำร้ายคนในบ้านทำร้ายข้าวของก็ชอบเล่นไม้ขีดไฟผมเลยต้องใส่โซ่ตรวนไว้เพื่อความปลอดภัย อย่าว่าผมหน่วงเหนี่ยวได้ไงล่ะครับ เด็กสาวคนนี้จะวิกลจริตหรือเปล่าเราก็ต้องพิสูจน์กัน ผมขอแจ้งข้อหาคุณปลัดคือข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดๆโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อร่างกายโดยใช้กำลังประทุษร้าย และก็หน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นจนผู้อื่นปราศจากเสรีภาพ อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา9และ10และร่วมกับผู้อื่นทำร้ายร่างกายนางสาวแก้วคนนี้ เป็นข้อกล่าวหาเบื้องต้นนะครับสารวัตรใหญ่แจ้งข้อหาเสียงกระหึ่มไม่จริง ผมไม่ได้ทำอะไรผิดจะแจ้งข้อหาผมไม่ได้ แล้วที่ใส่โซ่ตรวนลูกตุ้มทนโทษไงยังไม่ผิดอีกเหรอ นายอำเภอชี้ไปที่ร่างของแก้วขณะนี้ช่างภาพจากสื่อมวลชนแขนงต่างก็กรูเข้ามาถ่ายภาพวูบวาบไปหมด โอ้อย่านะครับห้ามถ่ายนะครับห้ามถ่ายนะครับ ปลัดไพศาลตะโกนเสียงดัง คุณตกเป็นต้องหาแล้วไม่มีสิทธิ์จะไล่ใครทั้งนั้น พวกคุณถ่ายเต็มที่แล้วครับนายอำเภอสั่งการเสียงก้อง ปลัดอาวุโสเนื้อตัวสั่นงันงก เหงื่อการแตกทะลักท่วมตัว ทั้งที่อากาศยามเช้าหนาวเย็น พวกคุณไปจับกุมผมไม่ได้ผมเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในอำเภอเมืองอย่ามาแตะต้องตัวผมเด็ดขาดนะ พูดตะโกนเสียงดังพร้อมกับชี้หน้าสารวัตรใหญ่ แต่สารวัตรใหญ่กองเมืองยื่นหมายจับพร้อมทั้งยื่นคำสั่งอนุมัติการจับกุมของผู้ว่าราชการจังหวัดให้ดูและถามเสียงกระหึ่ม ท่านผู้ว่าสั่งให้ผมจับปลัดได้ไหมครับ คุณไพศาล คุณอย่ามัวขัดขืนและหน่วงเหนี่ยวอะไรเลยหลักฐานทุกอย่างมันมัดตัวคุณหมดแล้วนี่ท่าน ทำไมไม่กระซิบผมบอกผมสักคำเพราะผมเป็นน้องท่านนะ ทำไมทำกับผมอย่างเงี้ย มันต้องบอกกันบ้างสิ ปลัดไพศาลเสียงคือสถานตาเบิกกว้าง นี่ผมจะบอกอะไรให้นะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเดี๋ยวภายในไม่ถึงชั่วโมงรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีก็จะบินมาดูด้วยตัวเองว่าคุณทำอะไรลงไปแล้วอาจารย์มยุรีทำอะไรลงไป รัฐมนตรีมันเกี่ยวข้องด้วยทำไม เดี๋ยวคนก็รู้เองล่ะงั้นสารวัตรใหญ่ต่อเลยครับ สารวัตรใหญ่กองเมืองขยับมาที่อาจารย์มยุรีซึ่งคงจะรู้ชะตากรรมตัวเองดีโดยยืนหน้าซีดปากสั่นปราศจากสีเลือด อาจารย์มัจจุรีเนี่ยก็โดนข้อหาแบบเดียวกับปลัดไพศาลนะครับแต่ว่ามีเพิ่มเติมอีกก็คือทำร้ายร่างกายนางสาวแกะจนได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยใช้เตารีดหน้าใบหน้าหลายแห่งใช้เท้ากระทืบยอดอกด้วย เรามีหมายจับอนุมัติโดยท่านผู้ว่าเหมือนกันครับนี่คือคำสั่งจับอาจารย์ปฏิเสธหรือว่ารับสารภาพก็สุดแท้แต่ เอาเชิญช่างภาพสื่อมวลชนถ่ายภาพไปเต็มที่เลยนะครับ ดูซิใบหน้าซีกสาของเธอน่ะกำลังพุพองเพิ่งโดนเมื่อกี้นี่เอง คุณไพศาลเราจะทำไงดีเนี่ยอาจารย์มัจจุรีหันไปถามสามีเสียงสั่นเครือ และผวาเข้าไปกอดไว้แน่น นายเรืองหรือว่าอสเรืองก็เหมือนกันโดนข้อหาร่วมกันกับปลัดไพศาลตำรวจใส่กุญแจมือได้เลยครับผม